โย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Gunpla Looper ครับ แล้ววันนี้ ก็น่าจะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่กำลังมาแรงครับ กับเจ้าบาบาตอส ตอนนี้รู้สึกเพื่อนๆหลายๆคนกำลังติด Gundam Blood Orphans นะครับผม ซึ่งผมเพิ่งเริ่มดูไป2ตอนแล้วก็รู้สึกชอบไอ้บาบาตอสมาก จริงๆไอ้บาบาตอสตัวเนี้ยผมก็ซื้อไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับ ตอนที่ยังไม่รู้จัก Gunpla แล้วก็ต่อเป็นตัวที่2 อันนี้คือ HG นะครับลูปัส ซึ่งต่อมาแล้วค่อนข้างชอบครับ สวยมาก ชอบท่า action ถือดาบของมัน ไม่ต้องมีปีกอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่า แค่ใช้ดาบก็เท่แล้วครับผม ตัวนี้ไม่ได้รีวิวเพราะว่าตอนนั้นต่อแบบว่ายังไม่ได้เริ่มทำคลิปนะครับ ตัวนี้ผมชอบมาก แล้ววันนี้ เราก็จะมาดูกันว่า ในตระกูล SD อ่ะแป๊บนึงนะ อันนี้ขอวางให้มันดีๆก่อน ในตระกูล SD ตอนนี้มันออกมา2ตัว SDEX ก็คือบาบาตอส ตัวแรกธรรมดาเนี่ยครับกับลูปัส โอ้ยไปโดนจะล้มไหมไม่ล้มครับ กับลูปัส วันนี้ก็จะต่อมาดูแล้วก็มาเทียบกันนะครับว่าทั้ง3ตัวเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเป็นยังไง โอเค ไปเริ่มกันเลย ลูกพี่หลบไปก่อนนะ โอเคครับผม เรามาเริ่มกันที่ตัวไหนก่อนดี <laughs> เอาเป็นว่าเริ่มที่ตัวลูปัสก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าเรามีแบบ HG อยู่ ก็มาแกะกล่องดูเลยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ชิ้นส่วน ตามสไตล์ SD มีน้อยมาก นี่อันนี้ก็เป็น EX Standard Number ที่ 14 ซึ่งตอนเนี้ยไอตระกูล SDEX ออกมา 15 ตัวแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่เกือบสุด เพราะตัวใหม่สุดมันจะเป็นไอตัว Unicorn Banshee ที่ผมเพิ่งต่อไป นี่มาดูคู่มือฮะ หน้าปกนี่ออกมา ถ้าเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้ ดูสวยงามใช่เล่นเลยนะ ดูแบบน่ารักน่ารัก อันนี้คือ action ต่างๆของมัน มีดาบแล้วก็สามารถเอาไป mix กับไอตัวลูปัสของเราได้ด้วย นี่ครับ ขั้นตอนการต่อมี 9 ขั้นตอน ซึ่งไม่ยาก แล้วก็มี ชิ้นส่วน part ทั้งหมด 1 2 3 3 ครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ นี่ก็ดูนี่เลย 1 part แล้ว2 3 ครบพอดีครับผม ก็เดี๋ยวเราจะต่อกันเลย ซึ่งขั้นตอนการต่อเนี่ย คงข้ามกันเลยก็ได้นะครับ ผมว่าเราข้ามไปเลยดีกว่า เพราะว่าเราต่อให้ดูกันไปหลายทีแล้ว SD เนี่ยมันไม่มีอะไรมากครับ นิดๆแป๊บๆก็เสร็จ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จเลยแล้วกัน อันนี้ผมแกะชิ้นส่วนออกมาก่อน แป๊บ นี่มีเท่านี้ฮะ มา รอดูตอนเสร็จเลยแป๊บ ชวบและตอนนี้ Barbatos Lupus เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม จริงๆตัวเนี้ยก็ต่อไม่ยาก อย่างที่บอก SD ยังไงไม่ยากนะครับ แต่ว่าชิ้นส่วนสติกเกอร์จะค่อนข้างเยอะ และที่เห็นสีอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งนั้นเลย นี่ติดรัวๆครับผมสติกเกอร์ แล้วก็บางจุดก็ติดค่อนข้างยากด้วยนะครับ เนี่ยตามไหล่ตามอะไรพวกนี้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ก็ โดยรวมถือว่า ข้อต่อ แขนขา ทุกอย่างดีหมดครับ ยกเว้นตรงนี้ครับผมมงหัว หลุดโคตรง่าย แล้วกลายเป็นบาบาตอสหัวล้าน เนี่ยฮะ มันหลุดง่ายมากจริงใส่แน่นแค่ไหนก็หลุด แล้วก็ตรงหัวครับ ขยับ แบบอย่างเงี้ย เป็นแบบเมทัลครับ โยก ง่ายมาก ไม่มีความฝืดเลย ตรงนี้คือหนักสุดแล้ว หนักข้อมากครับ ยังไม่ทันทำอะไรก็หลุดแล้ว เดี๋ยวคงต้องหาอะไรยัดเข้าไป ก็จะเป็นดาบครับ ส่วนแขน แต่ว่า <laughs> มันหลุดอีกแล้ว แต่ว่าพอดูองค์ประกอบโดยรวมเห็นไหมครับว่า มันเท่ดีนะ เมื่อเทียบกับ ลูกพี่ครับ โอ้ยลูกพี่จะหลุดไหมเนี่ย นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลย จะแบบน่ารักแบบเท่ๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัดเส้นด้วยนะ ถ้าตัดเส้นผมว่า น่าจะสวยกว่านี้ แล้วก็ตามสไตล์ของ SD ครับ ด้านหลังจะแบบโบโบดูดาบ มาแบบหน้าเดียวนะครับ สวยแค่ด้านนี้ ดูอีกด้านนี่ <laughs> แล้วก็ตามแขนขาอะไร เน้นตั้งโชว์หันหน้าอย่างนี้ครับผม ลูปัสเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวก็ไปดู บาบาตอสกันต่ออีกตัวนึงนะครับ เดี๋ยวเอากล่องมาเลย นี่เดี๋ยวเราจะต่อตัวนี้กันต่อเลย แล้วก็ค่อยมาตัดเส้นแล้วมาโพสท่ากันอีกทีนึงนะครับ แต่โดยรวมตัวเนี้ยคง ไม่มีอะไรให้ดูมากแล้ว ข้อต่อก็จะเล่นได้แค่ในส่วนเท้า นี่นะครับ ตรงนี้ขยับได้ เดี๋ยวค่อยเล่นกันอีกทีนึงว่ามันเล่นอะไรได้บ้าง ไปต่ออีกตัวนึงก่อนนะครับผม คอนี่ โยกมันโอ้ยหลุดอีกแล้ว โอเค หัวล้านไปนะฮะ มาต่อตัวนี้กันต่อ แฟบ แฟบก็มาเริ่มแกะกล่องแล้วก็เริ่มต่อกันเลยครับ เจ้าบาบาตอสตัวนี้ จะมีชิ้นส่วน แผงเท่าไหร่บ้างมาเปิดดูกันก่อนครับ อันนี้คือหน้าปกมัน ก็ จะดูสวยจริงๆก็ใกล้เคียงกันแต่ว่ารายละเอียด detail ตรงไหล่อะไรอย่างเงี้ย จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตรงขาด้วย ใช่ไหมหรือว่าคล้ายๆกันขาน่าจะคล้ายๆกันครับผมเป็นกรงเล็บ อันนี้ท่า pose action ของมัน นี่ขั้นตอนการต่อแล้วก็ชิ้นส่วนครับ จริงๆอ่ะอันนั้นมัน3แผงก็จริงแต่ว่ามันแผงใหญ่ๆอันนี้เป็นแผงเล็กๆกระจึงหนึ่ง4แผงครับ5แผง นี่ก็ลุยฮะ เดี๋ยวเราแกะ แผงให้ดูก่อน นี่มีสติกเกอร์ครับโอ้ยเยอะใกล้เคียงกันเลย <laughs> จริงๆตัวมิเกียผมต่อเสร็จเร็วมากนะแต่ติดสติกเกอร์ค่อนข้างนานครับเพราะอยากให้มันเนียน มีแผงที่หนึ่ง ตัวนี้มาเป็นหน้ากากอีกแบบนึงครับ แล้วก็นี้เป็นพวกแผงข้อต่อนะครับจอยอันนี้อาวุธครับโอ้มีอาวุธเยอะกว่าตัวเมื่อกี้อีกมีเป็นดาบนี่ปืนแล้วก็เหมือนดาบซามูไรหน่อยๆ แค่นี้แล้วนี้แกะไงนี่ ได้ฮะ นี่ก็เป็นแค่แผงจึ๊กแค่นี้ โอเคเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงรอดูนะครับ ครับ และตอนนี้นะครับผม Barbatos ตัวแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมไม่ใช่ตัวแรกดิอันที่สอง ตัวนี้ก็ยังคง คอแบบว่า โยกง่ายเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยแน่นละ ส่วนอื่นๆก็แน่นดีครับ นี่แขนหักได้ประมาณนี้ ครับงอได้2ข้อต่อเรียกว่าเป็น SD ครับผม อาวุธที่ให้มามีเป็นดาบเหมือนดาบซามูไร1อันซึ่งไม่ต้องไปต่ออะไรเพิ่มเลยตัดออกมาใช้ได้เลยแล้วก็มีปืนครับ ก็เอามาใส่ ถือได้นะครับ แล้วก็ดาบของมันไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดาบหรืออะไร ที่มันเป็นเหมือนกึ่งๆอะไรเนี้ย นะฮะ โดยรวมก็สวยเลยฮะสวยใช้ได้พอต่อเสร็จออกมาก็ดูไม่ขี้เหร่ครับถึงหน้ากากจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าก็สวยไปอีกแบบครับ คนละแนว นี่ เราก็จะเห็นไหมครับสีสันจะต่างกันนะครับไอตัวนี้ จะเป็นเหมือนสีน้ำเงินหน่อยๆตรงนี้ตรงขาอันนี้จะเป็นเหมือนสีแดงๆชมพูครับ ก็แตกต่างแต่ว่าลงตัว โอเค ก็เทียบกันทั้ง3ตัวครับ ถือไม่หมดฮะ เทียบกับ ตัว HG นะฮะ จัดว่าแจ่ม แจ่มทั้ง2ตัวนี้เลยนะฮะที่เราต่อ SD มาดูสวยดีนะเห็นไหม ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันชอบตัวไหนมากกว่าก็ อีกเรื่องหนึ่งทำไมไม่โฟกัส โฟกัสเร็ว เอาตัวนี้หลบไปก่อน นี่ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปตัดเส้นแล้วเอามาโพสท่าสวยๆให้ดูนะครับผม ดูกันเลย โอเคครับผมก็ตัดเส้นโชว์ตัวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยรวมก็สวยทั้งคู่ แต่ถ้าถามผมผมชอบไอตัวลูปัสตัวนี้มากกว่านะครับ รู้สึกว่า มัน detail มันเยอะกว่า มันมีไหล่อะไรเงี้ย มีตัดสีมันตัดกัน ขาก็รู้สึกสวยกว่า <laughs> ตัวนี้ขาไม่เหมือนกันนะครับ ขาจะแบบไม่มีตรงช่องเนี่ย รู้สึกมันแบบป้อมๆทื่อๆไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยมันก็เด็ดตรงที่มี อาวุธ ให้ใช้หลายอันนะครับผม ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกัน แต่รวมๆทั้งสองตัวผมว่าน่ารัก และสวยและเท่ ในแบบของ SD มันนะครับ ทั้งคู่เลยก็น่าซื้อทั้งคู่แหละ <laughs> นะ ก็สำหรับการขยับจุดขยับ มันก็ขยับได้เป็นป้องๆตามสไตล์ SD ครับ แขนก็1ช่องตรงนี้หมุนได้นิดนึง ไหล่ก็ได้นิดหน่อย ขาก็ปรับตรงนี้ได้ครับชึบชึบชึบได้เท่านี้ ก็ขยับกางแขนกางขาได้กางขาได้เท่าไหร่ขยับได้หน่อยนึงนี่นะครับ ขยับได้ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าก็พอจัดท่าทางได้ในระดับหนึ่ง ทั้งคู่เลยมันจะคล้ายๆกันลองแค่ตัวเดียวแล้วกัน แต่ว่าคอทั้งคู่เนี่ย อย่างที่บอกครับว่า ไม่แข็งแรงเลย ไอ้ตัวนี้ก็เขาหลุดง่าย ก็ต้องเซตดีๆครับผม แต่อย่าไปเอากาวติดไปเลยนะฮะ เพราะว่าเขามันอะสามารถถอดมาประกอบกับ ดาบได้ฮะ เพื่อเอาไปใส่เล่นกับตัวใหญ่ เนี่ยติดดีๆได้ ลองดูก็ได้ฮะ เนี่ยเห็นไหม นี่แล้วก็กึ๊บ เก็บเอาผิด มันจะมีล็อกอยู่ฮะ นี่ก็จะเป็น ไม่รู้อาวุธอะไร <laughs> เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปให้ตัวใหญ่ถือเล่น นะฮะ หรือไม่ก็ถ้าให้ตัวนี้ถือเองก็ดูหน้ามันละกันว่าหัวโล้นแล้วมันทำใจได้ไหม ส่วนตัวไม่อยากถอดเขามันออกมาเลยฮะ เห็นหน้าแบบนี้ทำใจไม่ได้จริงๆ หัวโล้นนี่แม่ง หมดความขลังของบาบาตอสเลยนะฮะ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วถ้าสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้ครับ พวกตระกูล SD เนี่ยราคาไม่แพงอยู่แล้ว ประมาณ 220 ถึง 250 แล้วแต่ร้านนะครับผม ไปสะพานเหล็กก็จะได้ประมาณ 220 นะ โอเค สุดท้ายนี้ก็ใครที่ชื่นชอบ Gundam Gunpla อะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ลองเข้าไปกดถูกใจเพจ Dropkick Gunpla ของเพื่อนผมไว้ก็ได้นะครับ มีทั้งให้ข้อมูลอัปเดตข่าวสารรวมไปถึงขาย Gunpla เนี่ยด้วยแหละครับ ร้านเพื่อนผมน่าจะขายอยู่ประมาณ 220 หรือ 230 เนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ใครที่ชื่นชอบการรีวิว Gunpla ของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม ชอบตัวไหนก็ ลองไปหากันดูแล้วกัน ส่วนผมก็ต่อไปเรื่อยๆ ตัวที่ผมชอบนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย